สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนครับในคลิปนี้ผมพามาเบิง เลขจากสูตรนะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ ในคลิปนี้นะครับผมเตรียมไว้สี่สูตรด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เลี่ยงกันเนาะว่าสิมีสูตรใดแน่แล้วก็สถิติ ที่ผ่านๆมาเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันพี่น้องแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนนะครับว่าทางช่องเราบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ มา อ่าเริ่มจากสูตรแรกเลยเนาะ ชื่อสูตรว่าสูตรเด่นประจำงวดครับ งวดนี้สิเป็นงวดที่สิบเอ็ดแล้วนะ อ่าผมลงให้พี่น้องเบิ่งสิบงวดนะครับเข้าห้างวด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในงวดที่ผ่านมา เข้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเข้าล่างนะครับ บัดนี้เดี๋ยวผมสิเขียนเลขเด่นให้พร้อมนะครับเพราะเลขเด่นนี่ส่วนมากสิบ่ค่อยหลุดนะครับ อ่าสิบเจ็ดมกรานะครับมาบนล่าง สองมกราเข้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเข้าล่างนะครับ อ่า สิบหกธันวาเนาะสิบหกธันวา บ่เข้านะครับมาแต่เลขเด่น หนึ่งธันวานะครับเข้า หกหนึ่งล่าง นะครับเอาประมาณนี้เนาะประมาณนี้ มามาเบิ่งของวันนี้ครับ สูตรเด่นประจำงวดนะครับ งวดนี้เลขที่เด่น มีเลขสามนะครับ เลขห้า เลขเจ็ดนะครับ สามห้าเจ็ด แต่ว่ามันมันแฮงบ่ได้แบบระบุว่า สิมาบนหรือล่างนะครับแต่ว่าติดแน่ๆนะครับติดแน่ๆมาถ้าเลขถ้ามีเลขสามเนาะ ก็จะมี สามศูนย์นะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามเก้า ถ้ามีเลขห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า แล้วก็ เลขเจ็ดเนาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ด สี่ แล้วก็เจ็ดแปด นะครับ มีทั้งหมดสิบห้าชุดนะครับถ้ารวม ทั้งเบิดเนาะสิบห้าชุด แคปหน้าจอไว้นะครับ เพื่อพี่น้อง อันนี้เนาะ ตามอยู่นะครับ มาสูตรต่อมาครับ สูตรต่อมาชื่อสูตรว่าเทพสายฟ้านะครับ ผมลองให้พี่น้องเบิงเก้างวดเนาะเขาสี่งวด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับ สี่สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในงวดที่ผ่านมามาแต่เลขเด่นนะครับ สูตรนี้เลขเด่นกับเขาดีนะครับ เขาดี ในงวดที่แล้วเนาะมาศูนย์เจ็ดนะครับ มันเข้าคู่ตอดอ่าสิบเจ็ดมกรานะครับ เข้าสองสาม เข้าล่างนะครับ สองสามล่าง สองมกราเข้าศูนย์เก้าบนนะครับ เลขบ่หลายนะ แล้วก็เข้าประมาณครึ่งหนึ่งก็ผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็สิบหก อ่า สิบหกธันวานะครับ เข้าหนึ่งสอง เข้าล่างนะครับ เลขเด่นมาทั้งสองตัวเนาะ อ่า หนึ่งธันวา เขาแต่เลขเด่นนะครับ มันมาแต่คู่ตัวเนาะ แปดสาม แปดสี่ สิบหกพฤศจิกา เขาแต่เลขเด่นนะครับ หนึ่งพฤศจิกา เขาแต่เลขเด่น นะ เอาประมาณนี้แล้วกันครับ งวดนี้ครับ เลขเด่น เลขเด่นของเทพสายฟ้าเนาะ อ่ะ แล้วผมตีตารางนะ เด่นเลขสอง แล้วก็เลขเก้าเด้อพี่น้องนะครับ เด่นสองกับเก้า อ่า ฟังเลขสองก่อนนะครับ มี สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด นะครับ เลขเก้ามี เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด นะครับ เลขเด่นนี่บ่ชนกันเนาะ กับไอ้สูตรเด่นประจำงวดนะครับ บ่ชนกัน แต่ว่าเลขที่จัดชุดไว้นะ ชนกันก็มีสองห้านะครับ เจ็ดสองนี่ก็ชน สามเก้าเก้าสามนี่มีนะ อ่ะ ชนสามอันเด้อพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวผมติ๊กไว้แล้วกันเนาะ มีสอง เอ่อ เนี่ยก็ สองสี่บ่มีนะ มีสองห้านะครับ สองห้า สองเจ็ด เก้าสาม อ่ะ ชนอยู่สามตัวนะครับ สองสูตรนี้นะครับ มา มาเบิ่งสูตรต่อมาครับ เสือทอง เสือทองกับผมลงให้พี่น้องเบิ่ง หกงวดนะครับ เข้าสามงวดก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในงวดที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะ มีหนึ่งสี่โดดไปหนึ่งหกเลยนะครับ ออกหาหนึ่ง อ่า สิบเจ็ดมกรานะครับ มาบนล่าง สองมกราเข้าล่างนะครับ สิบหก อ่า ธันวาไม่เข้านะครับ หนึ่งธันวาไม่เข้า แล้วก็สิบหกพฤศจิกาเข้า สองหนึ่งหนึ่งสอง เข้าบนนะครับ มา มาเบิ่งของงวดนี้ครับ งวดนี้เสือทอง มีเลข ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สี่เก้า แล้วก็ ห้าเจ็ด นะครับ สำหรับเสือทองงวดนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ชุดนะครับ ท่านใดที่ตามอยู่ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ มา มาเบิ่งสูตรสุดท้ายครับ ชื่อสูตรว่าเทพแห่งโชคลาภนะครับ เทพแห่งโชคลาภ ในงวดที่ผ่านมาเนาะ เขาตะเหล็ก เขาตะเหล็กเด่นนะครับ เขาตะเหล็กเด่น อ่า ก่อนหน้านั้นก็มาตะเหล็กเด่นเนาะ เด่นสาม อ่า สองมกราเนี่ย เขาหนึ่งห้า เขาล่างนะครับ เลขเด่นกับเขานะครับ เลขเก้า สิบหกธันวา อันนี้บ่เข้าจักอย่างเลย เลขเด่นกับบ่เข้านะครับ หนึ่งธันวาเนี่ยมาแต่เลขเด่นนะครับ สูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่เลขเด่น เดินดี นะครับ แต่ว่าเลขจัดชุดไว้ อ่า บ่หมานปานใดเนาะ เลขจัดชุดไว้ลงไปหกงวดนะครับ เข้าแค่งวดเดียว มา เดี๋ยวมาเบิ่งของงวดนี้ครับ สิเป็นจั่งใด อ่า งวดนี้เด่นมีสี่ กับหกนะครับ สี่กับหก ทั้งสามสูตรเนาะที่มีเลขเด่น เลขบ่ตรงกันจักอัน เออ บางอันมันสิมาบน บางอันมันสิมาล่างละมั้งเนาะ เลขเด่นบ่ตรงกันจักอันพี่น้อง มา มาเบิ่งเลขสี่ก่อนนะครับ เลขสี่มี สี่ สอง สี่หก สี่แปดนะครับ เลขหกมี หกสอง หกแปดนะครับแล้วบัดนี้ก็สิกันสองแปดด้วยพี่น้องนะครับ งวดที่เขางวดเดียวก็มาตกกันนี่แหละ นะ สำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาฝากพี่น้องสักนี้ครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับยังเหลืออีกหลายสูตรพอสมควรนะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ